ที่โรงเจฮกเต็กฮุกตึง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ ของโรงเจเก่าแก่ อายุมากกว่า 100 ปีแห่งนี้ ได้มีสาธุชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มีเชื้อสายจีนและไทย ได้เดินทางเข้ามากราบไหว้บูชาเทพเจ้า และรับประทานอาหารเจกันอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนที่จะรับประทานอาหารเจ จะมีการสักการะเสด็จองค์นพราชา กิ้วอ๋องฮุกโจ้วที่จะเสด็จมาเป็นองค์ประธาน และปวงวิสุทธิเทพ เนื่องในเทศกาลกินเจนี้ ซึ่งทางโรงเจจะเปิดให้สาธุชนได้สักการะได้ตลอด 10 วัน 10 คืน ในส่วนของอาหารเจ ทางโรงเจได้มีการจัดเตรียมเมนูอาหาร ข้าวผัดรวมมิตร กระเพาะปลาน้ำแดงสูตรเจ ผัดผักรวมมิตร ขนมจีนน้ำพริก ปอเปี๊ยะทอด และลอดช่องกะทิ ให้ผู้ที่กินเจได้รับประทานฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรืออยากจะบริจาคก็ตามแต่กำลังศรัทธา โดยจะเปิดให้รับประทานอาหารเจ วันละ 2 รอบ รอบเวลา 11:30 น.และเวลา 17:30 น.จนอาหารเจจะหมด โรงเจฮกเต็กฮุกตึงนับเป็นโรงเจเก่าแก่แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ถือกำเนิดขึ้นโดยกลุ่มคหบดีชาวจีนพ้นทะเล ได้ร่วมกันรวบรวมเงิน ซื้อที่ดินจากโรงงานน้ำอัดลมอึ้งเป๋งฮะ มีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ 1 งาน จัดตั้งขึ้นให้เป็นโรงเจ เพื่อให้ได้เป็นศูนย์รวมจิตใจของสาธุชนชาวไทยเชื้อสายจีน ไหว้พระสวดมนต์ขอพรกินเจทำทาน แก้ปีชง ให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง โดยกิจกรรมในช่วงเทศกาลกินเจของโรงเจแห่งนี้ก่อนหน้านี้ในวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ได้มีการสวดมนต์อัญเชิญเทวอาจารย์ลงปรกมณฑลพิธี ในช่วงระหว่างวันที่ 3 ถึง 11 ตุลาคม 2567 จะมีพิธีสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์ถวายพุทธบูชา สวดมนต์บูชาพระโพธิสัตว์พันองค์ สวดมนต์ทำวัดเย็น และสวดมนต์เวียนธูปตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา อีกทั้งในวันที่ 5 8 และ 11 ตุลาคม จะมีพิธีสวดรับเงินรับทองโชคลาภต่อชะตา เสริมดวงต่ออายุ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม วันชิวเก้า เวลา 18 นาฬิกา จะมีพิธีแห่เทพเจ้า ลอยกระทงดอกไม้ที่ท่าน้ำวัดหลวง พิธีสวดมนต์ขอบคุณเทพเจ้า และพิธีส่งเทพเจ้า ปิดเทศกาลกินเจในเวลา 23 นาฬิกาที่โรงเจแห่งนี้
ตามสถานธรรมโรงเจต่างๆมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งโรงครัวเพื่อทำให้ทุกคนที่มาจากไหนจากไหนก็สามารถที่จะแวะเข้ามาทานเจได้เพราะในโรงเจเนี่ยหรือมูลนิธิเนี่ย ที่ไหนก็ต้อง มีอาหาร3เวลาให้ทุกคนได้เข้าไปรับประทานเวลาเราไปรับประทานเราก็จะสวดมนต์ไหว้พระไปด้วยก็ได้แล้วเราก็จะทำบุญไปด้วยแล้วแต่ว่าเราจะทำบุญเท่าไหร่ในเทศกาลกินเจที่เป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะที่จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นการถือศีลกินเจเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มงคลกับตัวเราครอบครัวเรานะคะคนที่เข้ามาเนี่ยคือมีความมั่นใจว่ามีความศรัทธาที่อยากจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ครอบครัวเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขโดยการละเว้นการกินเนื้อสัตว์ อันนี้ก็คือเป็นจุดหลักสำคัญเลยซึ่งถือปฏิบัติมาทั่วโลกนะคะเทศกาลกินเจนี่ใหญ่มากค่ะโดยเฉพาะอุบลของเราเนี่ยเราก็จะมีสถานที่เป็นมูลนิธินะคะแล้วมีโรงเจที่นี่เป็นโรงเจเก่าแก่แล้วได้พัฒนามาแล้วก็ได้ปฏิบัติถือศีลกินเจกันมาทุกปีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจ ยึดเหนี่ยวใจของพวกเราทั้งครอบครัวให้ได้มาละเว้นให้ได้มาสร้างความดีนะคะโดยที่ว่า โรงเจแห่งนี้ก็ได้มีการบูรณะโดยท่านคหบดีท่านศรีพลเกียรติสุรนนท์และคนอุบลด้วยได้มาช่วยกันทำแล้วก็สร้างโรงเจแห่งนี้ท้ายนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับฟังข่าวสารจาก ช่องแต่ละช่องนี้แล้วได้มาร่วมกันช่วยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีจีนที่ดีๆนะคะเพื่อกับพวกเราแล้วก็มาร่วมบริจาคมาร่วม ไหว้พระไหว้เจ้าที่นี่มีพระแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์นะสามารถที่จะมาขอบุตรชายบุตรสาวได้ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาแวะที่โรงเจโรงเจที่นี่เป็นโรงเจเก่าแก่อยู่ถนนหลวงนะคะเข้ามาเนี่ยหน้าถนนจะแคบหน่อยแต่อยู่เยื้องกับอัยการหรือไปรษณีย์เก่าแก่ของเราถ้าจำง่ายๆก็คืออยู่แถวอัยการจังหวัดของเรานะคะเข้ามาที่ซอยนะคะมาช่วยกันดูว่าวัฒนธรรมเก่าแก่ในโรงเจแห่งนี้ยังมีครบมีถ้วนหมดระยะเวลาที่ก่อตั้งมาไม่ต่ำกว่า100 ปีนะคะค่ะสู่ 3-4 รุ่นแล้วค่ะค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
ปกตินี่การกินเจก็คือ ละเว้น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ ก็คือ ช่วงเทศกาลนี้ ผู้คน ผู้ที่มีจิตศรัทธา เขาก็เข้ามาร่วม รับประทานอาหารเจที่นี่ แต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมานี่ก็ เยอะขึ้นทุกๆปีค่ะ และผู้คนที่เข้ามามีจิตศรัทธาเข้ามานี่ก็คือจะต้องนุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติธรรม ละเว้นสิ่งที่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ
การกินเจแม้ว่าปีหนึ่งมันจะ9 วันนะคะแต่จิตใจทำให้เราจิตใจสงบขึ้น
อืม
พิจารณาอะไรอะไรต่างๆให้ดีขึ้นทั้งในชีวิต กับเพื่อนมนุษย์
อืม
กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทำให้จิตใจเรามีความเมตตากรุณามากขึ้นก็คงจะสามารถที่จะยก สังคมหรืออะไรต่ออะไรที่มันให้มันดีขึ้นจากสังคมที่มันกำลัง เสื่อมลงอยู่ทุกวันนี้นะคะอย่างน้อยก็คงจะช่วยให้เรา จิตใจมีเมตตาเผื่อแผ่กันบ้างนะคะโอเคก็คือหลักๆของการกินเจเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทานเจแล้วยังมีถือศีล หรือว่าสวดมนต์ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะช่วงนี้จะเป็นการปฏิบัติตน ฝึกฝนตนเองได้ดีมากขึ้นนะคะนี่คือจุดมุ่งหมายของเรานะคะ